สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ เรามากันที่สนามเขาพลองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชัยนาทฮอร์นบิลครับ วันนี้พวกเขาเปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับ อ่ะบอลมาเข้าเท้ามงมงลวินครับยกมาให้กับทาเลส มีพื้นที่แล้วกดเลยลูกนี้ต้องโชว์ super save เลยครับสุเมธี
โอ้ยิงได้ดีมากครับทาเลส แต่ว่าจะมีประตูฉลองวันเกิดได้หรือเปล่าครับนี่วอลเล่เลยครับโอ้โห
ชัยนาทตั้งเกมมันขึ้นมาครับ ดักลาสคาร์โรคือมาที่เวริงตันแล้วออกมาจังหวะนี้สวยเลยครับบาด้าอาลีทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วมองหาเพื่อนตัดข้างในยิงติดบล็อกครับ โอ้โหยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับบาด้าอาลีโดนจับแฮนด์บอลไปแล้วเล่นฟรีคิกเร็วมาเลยครับเวริงตันขึ้นมา บาด้าอาลีได้แก้ตัวยิงอีกทีไม่ผ่านแซมวนครับ
จริงๆก็กินแกยากเหมือนกัน นี่ครับจังหวะแตะมาแล้วกดด้วยซ้ายเลยครับแต่ว่าบอล
อาทิตย์ครอสเข้ามาเอ้ารับหลุดมือแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าฟ้าไปก่อนแล้วครับ ดูจังหวะภาพช้าครับครอสเข้ามาแล้ว เดี๋ยวดูจังหวะทุ่มไกลของเขาเนี่ยทุ่มเข้ามาลูกนี้เอ้าสกัดกันตรงนั้นแล้วชาร์จจอเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำแล้วครับ
เอาเลยครับเจ้าถิ่นขึ้นนำไปก่อนคราวนี้แล้วสนุกแน่นอนครับ
ทีเด็ดของชัยนาทครับลูกทุ่มไกลของเวลิงตันครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับเบอร์ลิงตันนี่ทีเด็ดจากลูกทุ่มไกลอยู่แล้วนะครับแล้วบอลตกมาขุกขิกเข้าทางพอดีโอ้ แซมมวลปอนิงแฮมก็ไม่รู้จะช่วยเซฟยังไงครับจ่อเหลือเกิน
เตะพลาดครับมองมองรวิน นี่ครับเดี๋ยวดูครับทุ่มมา แล้วเตะสกัดไม่โดนครับมองมองรวินไปตกอยู่ตรงหน้าบาด้าอาลีก็ซัดจ่อๆเข้าไปครับ อยู่ไทยมานานแล้วครับเวลิงตันพิโอลี่ เปิดยาวของลำพูนทาเลสพักอกได้แล้วพยายามจะบังบอลสุดท้าย โดนสกัดขึ้นมาครับ โอ้แล้วบอลอยู่ที่อดุลแทงไปใหม่ลูกนี้แหมลึกเกินไปแล้วครับปฏิภาณใช่ คลองบอลนานไปนิดนึงครับแล้วไปแก้ตัวได้มองมองลวินแทงขึ้นมาเอาครับทาเลสครูสแล้วยิงไกลทันทีลูกนี้ก็ตีเสมอได้แล้วครับลำพูนวอริเออร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับแล้วก็เป็นคนนี้ครับโอ้โห
แม่ไม่คาดคิดเหมือนกันครับว่าทาเลสจะยิงตรงนั้นเลยครับจังหวะตัดบอลมาของมองมองลวินแล้วไหลมาครับ ตอนแรกนึกว่าจะแตะหลบผู้รักษาประตูครับแต่เลือกยิงสวนไปเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ มองมองลวินจังหวะนี้ทำได้ดีครับแล้วคนนี้ก็จบสกอร์ดีมากครับ เป็นประตูที่สิบเก้าของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ทาเลสครูส
อืมคือเห็นออกมาแล้วก็ยิงฉลองวันเกิดซะเลยครับกลางประตูเลย
แล้วสุเมธีผู้รักษาประตูชัยนาทนี่ออกไปไกลมากครับ มาเซตที่เวริงตันได้ยกมาลูกนี้ ชิงตัดมาได้ครับแซมมวน อ่ะ มองหาเพื่อนแล้วแทงลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับทาเลสหลุดมาแล้วทาเลสไหลมาโอ้โห จะให้กับมองมองลวินครับยังติดอยู่ทาเลสแล้วสุดท้ายไปเสียบอลครับ
แต่ดูจังหวะนี้ครับทาเลส นี่เข้ามานี่มองหาเพื่อนอากาศเน่งๆเลยครับโอ้โหแต่ว่า
บอลยังเป็นของลำพูนอยู่ครับ กิติพงศ์เปิดอัดเข้ามาแล้ว อ้าว รับพลาดง่ายๆครับสู่เมธีครับวันเดเล่ของลำพูนลุ้นเลยครับเปิดเข้ามาแล้วได้มงเรียบร้อยเลยครับคนเดิมครับโอ้โห ทาเลสครูซครับโฉบมามงที่เสาแรกครับแซงนำเลยครับลำพูนสองต่อหนึ่ง
โอ้มาเป็นชุดแล้วก็เอาจนได้ครับทาเลสครูซศูนย์หน้าตัวเก่งครับฉลองวันเกิดไปสองลูกครับวันนี้
แม่ซัดลูกที่ยี่สิบของตัวเองในฤดูกาลนี้ครับ
มุมเลยครับไปรับกระชอกหลุดออกไปเองแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหโฉบมาเต็มศีรษะเลยครับ
โอ้แล้วมงแรงมากครับดูครับ เต็มหัวเลยครับ บอลนี่พุ่งแสกหน้าสู่เมธีเข้าไปเลยครับโอ้ คนนี้นี่ได้บทเลยครับลูกภาคพื้นดินลูกกลางอากาศครับ นี่ครับโค้ชวอลเดเล่ พยายามจะตามไปเล่นครับเวริตันโดนบังไว้แล้วไปหลวงมาได้ครับเอาครับชัยนาทล็อกนิดนึงครับภูมิพัฒน์คือหลังมาบาดาลีแต่งลูกนี้แล้วปล่อยให้เพื่อนยิงโอ้โหหลุดข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ
กดเองนี่อาจจะได้ลุ้นเหมือนกันครับ นี่ครับไหลย้อนกลับมาแล้วมีเพื่อนขอครับก็เลยปล่อยให้มงคลชัยครับลูกนี้แล้วปิ้นออกไปครับ
อาทิตย์สุนทรพิษครับ เปิดลูกนี้มาแล้วได้มงครับโอ้โห บอลลอยออกหลังไปครับ
โอ้ทาเลสคูดบอกทำไมไม่ปล่อยให้ผมนะฮะภาพช้าครับปั่นโค้งมาแล้วเนี่ยครับทาเลสคูดนี่ตั้งศีรษะรอแล้วครับ
มงไม่ดีครับสลาวุธสินทุพันธ์แต่ว่าโอ้หลุดขึ้นมาของชัยนาทลูกนี้ ไปถึงสุดเส้นหลังได้ยกมาเอาแล้วมงสกัดโอ้โห เกือบพลาดแล้วครับลำพูนยังเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ ลำพูนวอริเออร์วันนี้ในชุดสีขาวนะครับ ครึ่งเวลาหลังพวกเขาจะบุกจากซ้ายไปขวาครับกบติดเลยครับ ได้เปิดลูกนี้ทาเลสโฉบมามงครับ
มาดครับจังหวะนี้มง
อาทิตย์เปิดมาลูกนี้เอาได้โฉบมามงแล้วติดแล้วยิงยัดจ่อไปโดนกันเองครับโอ้บอลยังอยู่ที่ลำพูนหวดลูกนี้ข้ามขาออกไป
โอ้โหลูกนี้ ดูภาพช้าครับเปิดแต่มุมมา แล้วมงลงพื้นจังหวะนี้ซัดโอ้โหไปติดครับโอ้จังหวะยิงของ ทางด้านลำพูนวอริเออร์
บอลอยู่ที่อดุล ไหลมาที่อาทิตย์อาครับหันหน้าเข้าหาประตูแล้วอาทิตย์ โยกหลบทีหนึ่ง ดึงช้าไว้ก่อนเลยครับ ออกมาด้านข้างของลำพูน แหมมองมองลวินจ่ายมาลูกนี้อ้าวหลุดมาแล้วแล้วชิปไม่ผ่านครับแล้วจะจ่อเลยครับ ฮาเลสครูซได้ประตูครับประตูที่สามของลำพูนแล้วก็เป็นแฮตทริกของเขาเลยครับ
โอ้นี่ฉลองวันเกิดได้ยอดเยี่ยมมากครับทาเลสคูส แซมมวนนี่ก็ยิ้มเลยครับโอ้
แหมวันนี้เลขสามนี่เหมาะกับทาเลสมากครับครับ ยิงไปสามประตู ดูครับไปเกี่ยวมาได้นะครับสราวุธยิงลูกนี้ฉลับนิดนึงแล้วโอ้โหบอลมันเป็นใจจริงๆครับ หลุด
ต้องบอกว่าง่ายที่สุดลูกหนึ่งในชีวิตเลยครับแบบนี้โอ้โหแถบเข้าไปง่ายๆเลยครับ
จังหวะนี้ก็ถือว่าต้องมีดวงด้วยครับบอลมันมาเข้าเท้าก็พอดีเลยครับ ฉลับไปทางไหนไม่ไปครับมาเข้าทางทาเลสก็เรียบร้อยครับวิ่งทำทางไปแล้ววิลินทร์แทงเข้ามาครับ แล้ว ได้พลิกเปิดมาตรงนี้ดักลาสคืนมาแล้วโอ้โหบอลไม่ถึงเพื่อนครับ แล้วลำพูนนิ่งทีเดียวครับ เอาครับเปิดมาลูกนี้ วรายุทธแหน่เสียบอลไปแล้วครับลำพูนจะสวนกลับควบขึ้นมาครับมองมองระวินไหลต่อไปทาเลสกระดกมาเอาครับมีความเร็วอนันต์อนันต์ถึงก่อนแต่ว่ามีปะทะกันบอลมาถึงมองมองระวินยิงเข้าไปแต่ว่าผู้ตัดสินเป่าฟาวไปก่อนแล้วครับ
ลีกมีโปรเจกต์ใหม่มาให้แฟนๆตื่นเต้นสนุกไปกับการสะสมการ์ด เอ็น เอฟ ที เปิดจำหน่ายการ์ด เอ็น เอฟ ที ไทยลีกบนเว็บไซต์ Bitkub เอ็น เอฟ ที โดยแฟนบอลครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็สมัครบัญชี Bitkub Next ครับ
อยู่นะครับบอลมาสุดเส้นหลังตวัดกลับมาแล้ว เก็บได้ครับดักลาสคือหลังไปตวัดมาบาดาลี บาดาแม่ทิ้งตัวล้มลูกนี้ผู้ตัดสินโบกมือให้ลุกขึ้นมาเลยครับ เปิดมาลูกนี้เอ้ายังปัดไม่ได้ครับสุเมธี โอ้นี่กะยิงเลยครับแต่ว่ายังไม่เหม่อครับ
ดูครับภาพช้าอีกทีครับปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โหจะเสียบสามเหลี่ยมเสาสองเอาเลยครับ
คง เปิดมาเสาแรกบอลฉลับแล้วโอ้โหพยายามตวัดยิงเลยนะครับแต่ว่าบอลออกไปครับ บอลมาอยู่ที่ภูมิพัฒน์ กระชากหลบมาได้ได้เปิดลูกนี้เวลิตันจับบอลเสาแรกแล้วตวัดยิงแล้วเรียบร้อยแล้วครับเอาละครับเวลิตันพรีโอลี่ครับยิงมุมแคบให้ชัยนาทไล่มาเป็นสองต่อสาม
โอ้มาในนาทีที่แปดสิบห้าครับเดี๋ยวน่าจะสนุกเลยครับในช่วงเวลาที่เหลือครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้คู่นี้สนุกมากครับ ใครไม่ได้ดูนี่เสียใจเลยครับแตะมาเหมือนจะยาวแล้วแต่ว่ากองหลังไม่เข้าครับไม่เข้าก็เรียบร้อยเลยครับเลือกมุมยิงได้เลยแบบนี้
อ๋อลำพูนพอได้ประตูนำสามหนึ่งแล้วเหมือนผ่อนเกมลงไปครับ ให้ชัยนาทได้บุกอยู่นานสุดท้ายมาได้ประตูไล่จี้มาแล้วครับ
อืมชักไม่แน่ครับจากสามแต้มนี่
นฤดลงามดีลงมาครับ อ้าวจังหวะนี้บุรศิลป์ จับฟาวครับ เปิดเลยครับ อนุวัฒน์ยิงฉลับแล้วเรียบร้อย ตีเสมอได้ครับชัยนาทสามประตูต่อสาม
โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับเกมนี้ผู้นึกว่าจะไปซะแล้วครับยังมาได้ครับโอ้โหแล้วนี่อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับ
โอ้โห พยายามบุกตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งหลังครับชัยนาท ไทยครับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ยิงฟรีคิกฉลับกำแพงเปลี่ยนทางเข้าไปครับ
ใครจะไปเชื่อครับเกมนี้โอ้ดราม่าจริงๆครับมาเฉยเลยครับ อืม มันฉลับหลังนิดนึงครับนี่ดูครับ
โอ้ย กำแพงลูกนี้แม่ บอลฉลับกำแพงเปลี่ยนทางเข้าไปครับ ฟรีคิกลำพูนเปิดมาลูกนี้เอ้ารับหลุดแล้วตามไปเก็บได้ครับสุเมธีออกมาที่อนันต์จี้เลยครับอนันต์ตัดเข้าในแล้วยิงกดลูกนี้แม่บอลหลุดออกหลังครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้อ้าวมงฉลับแล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ยกธงหลุดมาแล้วครับเปิดเข้ามาแล้วเอาสกัดผิดเหลี่ยมบอลออกหลังไปครับโอ้โห
โอ้ปวดแล้วครับ จะเหลือแต้มกลับออกไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวลูกเตะมุมอีกครับ
หลุดมาของ อนุวัฒน์เปิดมา มงมาได้ครับแต่ว่าหน้าเขตโทษ ไม่ทันแล้วครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ เสมอกันไปแบบสุดมันเลยครับสามประตูต่อสาม